โอเค211นะครับอัลสตอมก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มันไม่ใช่ของวันรถท้องถิ่น408นะครับ ไปช้าตรงนครลำปางมานะครับออกมาตอนบ่ายโมง40กว่านะครับ ช้าไปประมาณ105นาทีนะครับตอนที่ออกจากนครลำปางมาตอนนี้ก็ลดเหลือลงมาเหลือ76นาทีนะครับเนาะ วันนี้ล่าช้าเยอะนะครับสำหรับ408นะครับเดี๋ยวมาดู211ก่อนอัลสตอม หมายเลขอะไรครับ4226อัลสตอม4226วันนี้408ล่าช้านะครับไอ้ลุงที่สารน้ำมันไม่มาครับผมบอกเลย ยังไง109ก็มาก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถมันเสียเวลามาเยอะตั้ง70กว่า นะครับผมบอกแค่นี้
ด้วยถูกต้องเลยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่211ปลายทางสถานีสะพานหิน มีผู้โดยสารนั่งพร้อมและขอท่านขึ้นจะหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
เพื่อนผมนะครับ
ท่านผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารรถธรรมดาขบวน211 โปรดนำสิ่งของ
โอเค ช้ามาประมาณ20กว่านะครับสำหรับ 211
ให้เป็นที่เรียบร้อยด้วย
109ก็ประมาณ30กว่านะครับ แต่
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
408 นี่สิ 70 กว่านะครับเนาะ 211ไม่ต้องล้อหลีกเลยนะครับไปถึงตะพานหินอยู่แล้ว
บริเวณ
นะครับ
และสะพานหิน
โอเค ก็ ตอนนี้เนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เปิดจองตั๋วนะครับสำหรับรถพิเศษช่วยการโดยสารนะครับ มีกรุงเทพอภิวัฒน์ศิลาอาสน์อุบล แล้วก็เชียงใหม่แล้วก็อุดรนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าแต่ละขบวนออกวันไหนมั่งเดี๋ยวมาแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ชั้น3ไม้นะครับ พระจันทร์สวยมากบตพ.5ปิดท้าย โอเค